สวัสดีครับ ผม Danny นะครับผม วันนี้มารีวิว vitaxtrong 100% Whey Protein นะครับ สินค้าตัวนี้เป็นสินค้าที่ขายดีที่สุดในไลน์ของ vitaxtrong นะครับ มาเริ่มเข้าสรรพคุณกันเลยนะครับ อย่างแรกก่อนที่ผมจะพูดถึงสรรพคุณผมอยากจะพูดถึงว่ามันเหมาะกับใครนะครับ มันเหมาะกับคนที่ต้องการสร้างกล้ามเนื้อนะครับ หรือคนที่อยากจะลดไขมันก็สามารถทานเวย์ได้ เวย์สามารถทานได้หลายจุดประสงค์มากนะครับ แม้กระทั่งคุณลดน้ำหนักคุณก็สามารถทานเวย์ได้ เพราะว่าแม้เวย์จะมีแคลอรี่แต่แคลอรี่ส่วนใหญ่นั้นมาจากตัวโปรตีนนะครับ ซึ่งโปรตีนจะช่วยทำให้ร่างกายเผาผลาญได้ดีขึ้น แล้วก็ป้องกันการสลายของกล้ามเนื้อ ครับ คราวนี้เรามาดูว่าตัว vitaxtrong เนี่ยมีสรรพคุณอะไรที่ พิเศษกว่าเวย์ตัวอื่นๆนะครับ ข้อแรกเลยถ้าคุณยังไม่รู้นะครับผม ตอนนี้ มีสิ่งหนึ่งที่กำลังระบาดในอุตสาหกรรมอาหารเสริม ซึ่งนั่นคือ AMINO SPIKING นะครับ ฉะนั้นสินค้าของเราเนี่ยจะบอกว่า0 spike amino นะครับ ว่าง่ายคือว่า amino spiking เนี่ยมันคือสิ่งที่ไม่ดี มันคือสิ่งที่ใส่ลงไปเพื่อหลอกคุณว่ามันคือโปรตีน แต่จริงๆไม่ใช่โปรตีน ถ้าคุณอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ที่ผมอธิบายเชิงลึกให้คลิกที่ลิงก์ข้างล่างนี้นะครับผม เรื่องต่อไปที่ผมจะพูดถึงก็คือสินค้าตัวนี้นะครับ เรามาวิเคราะห์ nutrition fact กันหน่อยนะครับ ก็ตัวนี้มีอยู่ทั้งหมดมีโปรตีนนะครับอยู่ทั้งหมด 26 กรัมนะครับ ต่อช้อนโปรตีนนะครับ 26 กรัมโปรตีนต่อช้อนนะครับ แล้วก็จะมีน้ำตาลแค่เพียงกรัมเดียวนะครับ เทียบเท่ากับข้าวประมาณสัก 2 เม็ด อันนี้ต่อ 1 ช้อนนะฮะ แล้วก็คาร์โบไฮเดรต 3.5 ก็จริง แต่ว่า นะครับวิธีการคิดคาร์โบไฮเดรตคือจะต้องเอาคาร์โบไฮเดรตไปลบกับไฟเบอร์ ฉะนั้นคาร์โบไฮเดรตที่แท้จริงมีแค่ 1.5 นะครับ ก็คือเอา 3.5 ลบ 2 ส่วนไขมันก็ต่ำมากๆครับ ก็คือ 2 กรัม ที่สำคัญคือ trans fat ตัวนี้จำไว้นะครับว่าแย่ต้องเป็น0ครับ คอเลสเตอรอลก็แค่ 40 มิลลิกรัมนะครับ 38 40 แล้วแต่รสชาติ ตรงนี้ผมเชื่อว่าไม่สำคัญเท่าไหร่นะครับ เรื่องหลักเลยนะครับ ตัวนี้ มี Whey Protein Blend Matrix นะครับ คือการผสมกันของ Whey 3 ตัวนะครับ ซึ่งตัวแรกเนี่ยจะออกฤทธิ์การทำงานแบบ พอคุณกินปุ๊บย่อยทันทีภายใน 2 นาที ตัวที่ 2 ก็ย่อยภายในสัก 5 นาที แล้วตัวที่ 3 ก็จะย่อยภายใน 15 นาที ที่เราต้องการดังนี้ก็เพราะว่าให้แต่ละตัวออกฤทธิ์เอาไว้นะครับ ผมไม่ใช่เป็น concentrate ไม่ใช่เป็น whey concentrate ที่ว่าพอกินเข้าไปปุ๊บต้องรอ 15 นาที จึงค่อยเริ่มดูดซึม ปัญหาก็คือว่าถ้าคุณกินแต่ concentrate อย่างเดียวถูกไหมครับ เราจะมีภาพเปรียบเทียบกราฟด้านล่างดังนี้นะครับ ในกราฟตัวนี้คุณจะเห็นว่า นะครับ ตัวแรกออกฤทธิ์การทำงานก่อน แล้วก็ตัวที่ 2 ตามมา แล้วก็ตัวที่ 3 ตามมา ฉะนั้นทุกระยะนะครับของในช่วง 30 นาทีที่ร่างกายดูดซึมเนี่ยมีโปรตีนทุกระยะนะครับ และผมมีกราฟอีกกราฟหนึ่งเพื่อเปรียบเทียบภาพให้คุณเห็นนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับเวย์โปรตีนทั่วไปกับ vitaxtrong ในเรื่องของการดูดซึม ฉะนั้นคุณจะเห็นว่า vitaxtrong เนี่ยออกแบบมานะครับผม formulate หรือว่า blend ตัวนี้ออกแบบมาให้มัน มีอะมิโนนะครับมีเวย์โปรตีนเข้าไปในกระแสเลือดคุณตลอดเวลานะครับหลังเล่น อันต่อไปก็คือเรื่องของวิธีการผลิตเวย์ตัวนี้ผ่านกระบวนการที่เราเรียกว่า cross flow microfiltration แบบ cold process คือว่าง่ายๆผ่านกระบวนการผลิตที่เป็นธรรมชาติและ เขาเรียกว่า ภายใต้อุณหภูมิที่เย็นนะครับ เพราะว่าเวย์โปรตีนเนี่ยเป็นโปรตีนที่ sensitive หรือว่าอ่อนไหวต่อความร้อนมาก และมีวิธีการผลิตเวย์อีกแบบหนึ่งที่เราเรียกว่า ion exchange ซึ่งค่อนข้างที่จะ เป็นวิธีที่มีการใช้ คือว่าง่ายเป็นวิธีการใช้กึ่งๆ เหมือนปิโตรเคมีเลยฮะ แล้วมันทำให้เวย์เสียคุณค่านะครับ แม้ว่าจะมีโปรตีนสูงก็จริง แต่ว่าอนุพันธ์ของโปรตีนที่คุณควรจะได้จะไม่อยู่ เวย์ตัวนี้นะครับผมปราศจาก filler filler ก็คือเหมือนกับตัวที่คุณใส่ลงไปในนั้น แต่ว่าคุณไม่ได้ต้องการมันใส่ลงไปแล้วมันไม่มีแคลอรี่ มันไม่มีประโยชน์ ใส่ลงไปเพื่อที่จะให้คุณรู้สึกเหมือนคุ้มกว่าเดิม ถ้าเวย์ตัวนี้มีอยู่ 5 ปอนด์ผมเติมฟิลเลอร์ลงไปปอนด์หนึ่งฟิลเลอร์ไม่มีประโยชน์นะฮะ คุณก็จะรู้สึกเหมือนว่าคุณได้เวย์6ปอนด์แต่จริงๆคุณยังได้เวย์5ปอนด์เหมือนเดิมนะครับ ฉะนั้นเวย์เราไม่มีฟิลเลอร์นะครับ ก็คลิกลิงก์ข้างล่างถ้าเกิดอยากรู้เรื่องฟิลเลอร์เพิ่มเติม เรื่องต่อมานะครับ มีกี่รสชาติ ณ ตอนนี้เรามีอยู่ 4 รสชาติครับ ช็อกโกแลต วานิลา สตรอเบอรี่ แล้วก็ natural choc นะครับ ยังไงก็ตามนะครับ วันนี้เนี่ย ผมจะมาทำการเดี๋ยวสักพักหนึ่งจะทำการชงให้ดูนะครับ แต่ว่าผมจะอธิบายถึงวิธีการรับประทานก่อนนะครับผมก็วิธีการรับประทานก็ให้ดูตามกราฟตรงนี้นะครับผม ซึ่งจะแบ่งวิธีการทานตามหลักๆ ตามน้ำหนักตัวนะครับ ก็โดยประมาณครับ ถ้าตีเป็นน้ำหนักคนไทยก็จะมีคนที่ต่ำกว่า 70 โล 90 แล้วก็มากกว่า 90 แน่นอนครับน้ำหนักยิ่งมากก็ยิ่งทานมากขึ้นนะครับ ถ้าคุณไม่แน่ใจว่าคุณควรทานเยอะหรือว่าทานน้อย ให้ตีว่าน้อยไว้ก่อน สมมติคุณหนักอยู่ 70 โลพอดี คุณจะทานเป็นขั้น 70ถึง90 หรือจะทานน้อยกว่า 70 ก็ให้ตีทาน 70 ไว้ก่อน แล้วดูว่าผลเป็นยังไง โอเคกับผลไหม แล้วก็ค่อยปรับเอาตามนั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเขย่าให้ดูนะครับ ผมเปิดตัว ช็อกโกแลตเอาไว้แล้วนะครับ แล้วก็ เจ้านี่ก็คือช้อนของมันครับ ผมขี้เกียจล้วงเข้าไปนะครับ จะเสียเวลานะครับ แล้วก็ ผมก็จะใช้ shaker นะครับ แล้วหลายคนถามผมผสมอะไรดี น้ำเปล่าครับ อย่าผสมนม อย่าผสมอย่างอื่น มันแค่ตลกครับ คุณซีเรียสเรื่อง carb มาก แต่คุณไปผสมนม มันก็ นมมันมีแป้งเยอะมากครับอยู่ในนั้น มีกล่องหนึ่งมี 10 กรัมมั้ง โอเค คุณได้น้ำ นี่เป็นวิธีนะ คุณเทน้ำไปก่อนแล้วเวย์มันจะไม่ติดก้น ครับหลังนั้นคุณก็ตักเวย์ไป ผมตักไปช้อนหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็ shaker VX มีลูกบอล sport mixer แล้วก็ ผมก็ปิด แล้วก็เขย่า ให้กล้องดูชัดๆนะครับ เนื้อเนียนมากนะครับ ไม่มี ก้อนอะไรเลยนะครับ แล้วผมก็ใช้น้ำเย็นด้วย น้ำเย็นยิ่งละลายยาก แต่ว่าอันนี้ก็ละลายหมดนะครับ โอเค ก็อันนี้ผมชงให้คุณดูไปแล้วนะครับ ผลลัพธ์ที่คาดหวังได้อะไรกับเวย์ เวย์ไม่ใช่อาหารเสริมพิเศษที่จะกินแล้วก็ทำให้คุณมีกล้ามทันที เวย์นะครับ ถือเป็นอาหารธรรมชาติที่ง่ายๆ แค่ว่าเขาเอานมมา เขากรองออกไป ส่วนหนึ่งไปทำเป็นชีส สิ่งที่เหลือเราเรียกเป็นน้ำเวย์ เอาน้ำเวย์ตัวนั้นมากรองเอาไขมันออก เอาน้ำตาลออกนะครับ ถึงเวลา อบแห้ง คือดูดความชื้นออก แล้วก็มาทำเป็นผง แล้วก็เอามาใส่ถัง จบ ไม่มีอะไรนะครับ ฉะนั้นมันไม่ใช่สูตรลับหรือสารอาหารลับอะไรนะครับ แต่คุณจะได้กล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นแน่นอน แล้วก็ช่วยเร่งการเผาผลาญนะครับ โดยเฉพาะถ้าเกิดคุณเริ่มเป็น คุณไม่เคยกินเลย แล้วคุณเริ่มมาจากเป็นคนกินโปรตีนต่ำ ช่วยทำให้ไม่หิวบ่อยนะครับ ก็เรื่องปริมาณที่ผมบอกถ้าเกิดกินแล้วไม่ได้ผลก็ให้ปรับตามนั้น แต่ละไซส์ทานได้กี่วัน 2 ปอนด์ตัวเล็กนะครับ ประมาณ1,000กว่าบาทตัวนี้พันต้นๆฮะ ทานได้ 12 วันนะครับ 5 ปอนด์นะครับ ตัวนี้กำลังดี 1 เดือน 2,100 นะครับ แล้วก็จะมีไซส์ 10 ปอนด์ซึ่งยังไม่มา แต่ก็เท่ากับไอเนี่ย2ถังนะครับ จะมาเป็นถุงเป็นกระสอบ อันนั้นก็จะทานได้ 60 วันนะครับรสก็พูดไปแล้วว่ามี 4 รส ตอนนี้หลายๆคนก็ถามอีกว่า แล้ว ถ้าอยากจะใช้อาหารเสริมตัวเนี้ย ควรจะใช้คู่กับตัวไหน ผมแบ่งเป็น 2 หมวดครับสำหรับคนเพิ่มกล้าม ผมแนะนำให้ใช้คู่กับครีเอทีนนะครับ ให้ใช้คู่กับครีเอทีน ครีเอทีนจะช่วยทำให้เวย์โปรตีนเนี่ยดูดซึมดีขึ้น แล้วก็ ทำให้คุณเล่นได้หนักขึ้น ซึ่งจำเป็นในช่วงของการเพิ่มกล้ามเนื้อนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นช่วงลดไขมันนะ ผมถ้าเป็นช่วงลดไขมันนะ ผมจะแนะนำเป็น CLA นะครับ อันนี้ก็แค่ส่วนตัวนะครับผม แต่ว่าก็มีอีกตัวหนึ่งที่คุณใช้ได้เหมือนกันนั่นคือ L-Car นะครับ CLA ก็เผาผลาญไขมันก็เป็นไขมันดีด้วย ฉะนั้นมันเหมือนจะได้ 2 ต่อ แต่ถ้าเป็น L-Car ก็เผาผลาญไขมันอย่างเดียว ฉะนั้นตรงนี้มันแล้วแต่คนจริงๆนะฮะ ก็ อันนี้ก็เป็นคำแนะนำของผมนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่ผมมารีวิววันนี้ ครับ แล้วก็ยืนยันเช่นเดิมครับ vitaxtrong Zero Amino Spiking Fit Whey เพราะเราไม่ใช่แค่คนขายเวย์สวัสดีครับ